แกะสลักตั้งแต่สมัยไหนนะครับ
ให้ดู
พศอะไร
พศอย่าง
2467 67
2467
2467
ตั้งแต่ปีพศ 2467
แต่แกะเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าจะแกะเมื่อไหร่มันต้องแกะก่อนนะ มันจะแกะหน้าแต่ว่ามา
มาผมว่า99
ใครจะ
น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์
ศีรษะลงไปนะครับ ก็นิมนต์นะครับตั้งจิตอธิษฐาน
อาจารย์หนักนี่หนักกี่ตันครับ
ตั้งจิตอธิษฐานน้อมจิต
เขาได้ว่าหนักเท่าไหร่ครับ
รอยพระบาทนะครับมาประดิษฐานในศีรษะของตน เผื่อว่าจะได้มีกำลังในการเดินจาริก นะครับ ไปถึงประเทศอินเดียกันทุกรูปนะครับ เอาใครที่เอาศีรษะทิ่มแล้วก็ ออกไปก่อนนะครับจะให้
ให้ลูกที่อยู่ข้างนอกได้อยู่ใช่ไหม
ครับที่อยู่ข้างนอกนะครับก็ดูรอยพระบาท
รอบบ้านครับ
ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ไปอินเดียนะครับ แต่ว่า
เราก็ขึ้นมาดูรอบปิด เรานี้แน่นจัง
แน่นแน่นดูแล้ว
มีกิจกรรม นี่มีกิจกรรม
คุณนานั่งลงก่อน
ที่ นิ่มผ้า นอกจากความ ผ้าขาว ไม่ต้องเปิดก็ได้เปิดตามแรง ภาพแถวบน นะครับแถวบนตั้งแต่นี่มา วนไปในด้าน จนกระทั่งสุดท้ายด้านโน้นเนี่ยเป็นภาพที่เกี่ยวกับพุทธประวัติ นะมช.กรมศิลป์ และพวกที่เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะโบราณเนี่ยจะมาถ่ายรูปบ่อย เป็นภาพเกี่ยวกับพุทธประวัติตั้งแต่เรื่อยมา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 ตามที่เราได้ศึกษามาจนกระทั่งภาพสุดท้ายหลังตรงนี้เนี่ย เราก็เห็นว่าแน่นอนเป็นภาพตรัสรู้นะครับ ที่มีการวาดภาพเหมือนกับว่ามารตามวันตรัสรู้เนี่ย จะมา คอยทำให้พระองค์ไม่สามารถจะผ่านพ้นไปได้ เป็นมารด้านนี้ ก็จะถือมีดถือดาบก็ตามคติธรรมนะ ส่วนด้านโน้นก็เป็นมารที่พ่ายแพ้ยกมือไหว้ แต่ที่จริงก็ คงไม่ได้มีมารมาอย่างนี้หรอกนะแต่มารสมมุติมันเป็นนามธรรมคือมารที่คอยขัดขวางความบรรลุในความดีนะครับ เราก็ว่า แล้วก็เรื่อยมาหลังจากตรัสรู้แล้วก็ออกมาเผยแผ่ศาสนาตรงนี้ก็จะเป็นการโปรดพระอินทร์ โปรดพระอินทร์ เราก็จะเห็นภาพที่พุทธประวัติ พระอินทร์ก็จะอยู่ที่พระอินทร์สามพี่น้อง ก็จะลอยพวกบริขาร ผ้าม่วงตัวเองตามน้ำมา ตั้งแต่พญาศรีสัตว์แล้วก็พระนาทีอะไรเนี่ยนะก็มีการเรื่อยมาเรื่อยมา จนกระทั่งสุดท้ายมุมโน้นเป็นภาพปรินิพพาน นะครับมุมโน้น ให้สังเกตว่าถ้ำตรงนี้ ถ้าท่านทั้งหลายไม่มีอยากรู้ประวัติ โบสถ์หลังที่สองที่เราอยู่ โบสถ์หลังแรกพังไปที่ไหนก็ไม่รู้นะ
มาแล้ว แค่นี้ แก่แล้วพูดนะ หายใจบ่ทัน เห็นไหมศาลาน้ำชีหลังที่หนึ่ง ด้านซ้ายด้านนู้นก็เป็นแม่น้ำวังนะครับสะพาน ด้านขวาก็มีสะพาน พระพุทธบาทจำลองที่เราขึ้นตะกี้ตรงนั้นที่ภาพเสียหายมากๆด้านซ้ายมือขาวๆนั่น พอมองเห็นบันไดเห็นยอด นั่นโดนน้ำฝน พังหมดละอันนี้คือภาพจำลองวัดเกาะในอดีตเป็นเกาะกลางน้ำจริงๆนะครับ แต่เมื่อก่อนไม่ได้เทปูนฝนตกน้ำขังถมดินฝนตกน้ำขังถมดินถมไปถมมาบันไดหายไป3ขั้น ก็เหลือแค่2ขั้นแค่นี้เหมือนเดิมโบสถ์ก็เลยเตี้ยแล้วเตี้ยอีกเหมือนเดิมตั้งแต่ถ้าไม่เทพื้นถนนเป็นปูนซีเมนต์รอบนี้ก็คงถมอีกคงจะเหลือบันไดขั้นเดียววันนี้นะ ความที่เราเห็นว่าโบราณสถานอะไรต่างๆมันถมลงไป เขาเรียกในเมืองมาก่อนมาไม่ได้เจอกันปีนะปีใหม่นะครับ โบสถ์วัดเกาะ อายุก็จะ100 ปีอยู่แล้ว นะต่อไปนะเราลองหาข้อมูลดูได้ เจียวได้แต่ ต่อไปชื่อหลวงพ่อจงจึงติดอยู่ตรงนี้ นะผมก็มาเห็นโดยบังเอิญนะครับ เอากล้องถ่ายไปถ่ายมาถ่ายไปแล้วมาซูมดูอ้าวหลวงพ่อจง ไปถามอดีต พระที่เคยอยู่ที่นี่ท่านบอกว่าหลวงพ่อจงมานั่งบนนี้ ให้ญาติโยมมาทำบุญแล้วก็เอาเงินสร้างศาลาต่อ นะครับ นิมนต์ขึ้นศาลาระวังหัวตกลงมานะครับหัวจะหลุดแล้ว หัวใครหัวท่านเพราะถ้าถอดแล้วจะย่ำขี้นกนะ ขึ้นได้ไม่เป็นไรหรอก เอาผ่านก็ ยกมือไหว้ก่อนรับทราบ ประเรียน วัดเกาะ หลังนี้เป็นพระไม้ทั้งหมดนะเป็นพระไม้ทั้งหมดเลย เป็นปรางปางสียาบทยืน เดิน นั่ง นอนแต่นอนเนี่ยไม่เหมือนใครเพราะว่าเป็นแบบพม่านะพม่าเนี่ย เราจะเห็นว่าข้างบน เมารีเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวความเป็นมาของพระรูปองค์นี้นะ พระองค์นี้เนี่ยเชือกมัดไว้ ไปถามคนรุ่นเก่าว่า เอ๊ะพระเนี่ยมาอย่างไงเขาบอกว่าเป็นพระที่อยู่วัดเก่าแห่งหนึ่งในลำปาง นะวิหารกำลังจะพังแล้วก็กลัวหายก็เลย อัญเชิญมาไว้ที่วัดเกาะแต่แท่นไม่ได้มาด้วย ก็เอาแต่องค์พระมานะเมื่อเอามาแล้วเนี่ยไม่มีแท่นนอนก็เลยเอามัดติดเสาที่พระอาจารย์นั่นแหละ ยืนอยู่อย่างนั้นน่ะประมาณ60 ปี นะไม่ได้นอนเลยยืนพระนอนที่ไม่ได้นอนมา60 ปี นะผมก็เพิ่งชักชวนญาติโยมทำแท่น เมื่อปีที่แล้วนี้ให้ท่านได้นอน นะและเป็นปางที่นอนไม่ได้ตะแคงขวานะครับเป็นนอนหงายแล้วก็เอาพระหัตถ์วางไว้ตรงหน้าท้องนี่ หลับตา นะถามผู้รู้เขาบอกว่า อ๋อเป็นปางที่พระองค์ปรินิพพานแล้วเอาผ้าห่อ
อ๋อ
รอพระมหากัสสปะเมื่อพระมหากัสสปะเดินทางมาถึง กราบที่พระบาทพระบาทก็ทะลุผ้าห่อขึ้นมาตามที่เราเรียน
ครับ ครับผม
ผมก็เลยมีดำริว่า เร็วๆนี้จะสร้างเป็นโรงสี่เหลี่ยมข้างหน้าเป็นกระจกและให้พระบาททะลุออกนอกโรงไป ซึ่งในเมืองไทยก็มีไม่กี่แห่ง นี่เป็นปางที่ไม่เหมือนใครนะครับแต่เป็นแนวพม่าเป็นไม้หมดเลย นะ มีเชือกมัดไว้หลายที แล้วก็มีเรื่องเล่าหลอกกันว่าวันดีคืนดีพระออกไปเดิน ดูเลยครับ ดูได้ เรายังให้ ยืนไหว้ก็ได้นะครับ อันนี้มนต์พระคุณเจ้า หลบร้อนเข้ามาในนี้ก่อนครับเย็นดี อันนี้ในที่วัดเกาะเขียนว่าหอพระนอน ซึ่งมีพระปางไสยญาติ ที่มีความสวยงามนะอ่อนช้อย อายุ 420 ปี นะประวัติสร้างตั้งแต่สมัยเจ้าเมือง ยุคที่สองของจังหวัดลำปาง นะครับถ้าใครอยากได้ข้อมูลรายละเอียดนะมันมี QR code อยู่ด้านหน้าก็สแกนอ่านได้ นะ ก็เป็นภาพเก่าจากที่อื่นนั่นแหละครับเพราะว่าวัดเกาะนี้มีอายุ130แต่พระ420 ปี นะครับมีอักษรที่ไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไร นะผมจำชื่อไม่ได้นะแต่ว่า มันเขียนอยู่ตรงนี้นะมีผู้อ่านออก เขาแปลไว้แล้ว
มีแผน
นะที่สีดำๆนะครับ ไม่ใช่หนังสือไม่ใช่บาลีไม่ใช่ล้านนา ไม่ใช่พม่า แต่คืออะไรไม่รู้ มันมีชื่อของเขาอยู่ ส่วนองค์นี้แปลกดีนะ พระอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะวางพระหัตถ์แบบมารวิชัย นะเป็นพระที่มาจากเมืองไทยใหญ่ ก็อยู่ในทางพม่านะ อันนี้มาจากของนอกนะนี่นะ ของนอกแท้ๆเลยเพราะคนไทยเขาไม่ทำพระอย่างนี้ เนี่ยแต่จะเป็นลักษณะแบบพม่าแบบไทยใหญ่ อยู่นี่นานไม่ทราบพศนะไม่ทราบพศ นานแล้ว นี่คือรูปปั้นหลวงพ่อกลิ่นจันทวังโสเจ้าปฐมเจ้าอาวาส เจ้าวาด
เจ้าวาดองค์แรก
ครับเจ้าวาดองค์แรกส่วนหลวงพ่อเอเมติโกที่สร้างศาลาเป็นเจ้าวาดรูปที่สองอยู่ทางด้านโน้น นะ ข้างหน้า ตรงนี้พระนาคปกแบบเขมร ไม่รู้อ่ะท่าน ได้มายังไงมาไว้ที่นี่ คนก็ชอบมาแก้บนเลยนะหลวงพ่อนาคเรียกหลวงพ่อนาคคือนาคปก หลวงพี่เขย่าแล้วได้เบอร์อะไรเนี่ย เบอร์9โอ้โห9เบอร์9ว่าไว้ ได้ไปแน่ สร้าง คิดยังไงไม่รู้ผมว่าจะรื้อข้างฝาออกนะให้เห็นชัดๆนะว่าจะรื้ออยู่ในกระดูกนะไม่มีแรงรื้อตอนนี้ อ่ะนิมนต์ต่อครับนิมนต์ต่อ
ถ้ารื้อได้นี่ถือว่าดีเลยนะ
นิมนต์นะครับ
นิมนต์ที่ข้างล่างนะที่เป็นปูนนั่นเพราะว่าอันนี้เป็นไม้มันเลยมอดที่ จริงๆสวยงามนะมอดหมดเลยเลยเอาปูนมาทำนอกนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับไอ้เสาปูนนะเมื่อก่อนเป็นแบบนี้ นะมอดที่แล้ว เดี๋ยวเปิด
ครับ
พระคุณเจ้าสังเกตนะครับไม้กระดานนี่ มันคือตั่งสี่ขา ตั่งสี่ขาถอดขาออกแล้วก็เหลือเป็นไม้แบบใหญ่ๆเอาเครนยกขึ้นมาวางเป็นแผ่นแผ่นกันทั้งหมด120กว่าตัว นะครับเสาอย่างนี้67ตัวทั้งศาลาหลังนี้ สังเกตให้ดีว่าเสาไม่ได้ตั้งตรงนะเขาจะเรียกว่าศอก เอียงมาทางใต้เอียงเข้าหากัน อันนี้ไม่ได้เอียงเพราะว่ามันเก่าแต่เขาตั้งอย่างนี้ เรามา กล่าวพระก่อน ไปดูนะครับ เอา บนบ้างข้างล่างบ้างก็ได้ ความรักที่ ผู้หญิง มีต่อสามี ถ้าสามีเสียชีวิต ทรัพย์สมบัติมีมากมายมีทั้งบ่อปลา มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีฟาร์ม และมีไม้โต๊ะตั่งเตียงมากมายนะ ได้พระที่วัดเกาะคือ รองเจ้าอาวาสในเวลานั้น เป็นกำลังใจให้
พบปะกันก็จะมรณภาพกันทันทีอย่างเมื่อวานเมื่อคืนนี้ วันนี้มาถึงก็รู้ว่ามีการมรณะ วัดนี้ก็เหมือนกันต่างคนก็ต่างอยู่งานก็แต่ละที มรณะไปตรงโน้น1 วัน 2 วัน ทีหลังก็มี1 วัน มรณะออกจากวัด งานนี้ไม่ได้มาพูดว่าก็ตายไม่มีใครรู้
ตาย
เอาไป
ตาย
ใครจะอยู่
ตายคนเดียว
จะว่างครับ
ใครอยากตายคนเดียวนิมนต์
ไม่ ลุงไม่กลัวหรอกตายน่ะ ดีกว่าเดินอย่างนี้
เดี๋ยว
ตายค่อยถาม
ที่วัดหลัง
ไม่กลัวหรอก
เพื่อหนามันเดี๋ยวตาย ได้
เดี๋ยวถวายนะไปนะครับ
อันนี้แต่พระอาจารย์สันติ
สังเกตนะครับพระพุทธเจ้าว่า นี่คือหัวพญานาคนะไม่ใช่หน่อไม้ แล้วทำไมนาคมันหัวทู่ๆอย่างนี้ล่ะ ไอ้อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าศิลปะนาอิฐ ที่พระพุทธบาทจำลองจะมีสิงโตและมียักษ์ที่รูปร่างผิดสัดส่วนนะหูยาวขายาวหางยาวแปลกประหลาดคือ มีศรัทธาแต่ไม่มีความรู้ทางช่างปั้นมันไปตามศรัทธาเขาเรียกว่าศิลปะนาอิฐนะครับ ครับ ชาวบ้านทำไปเนี่ยบางทีตรงนี้ความสูงก็ไม่เหมือนตรงนี้นะ ก็ปั้นง่ายๆนะมีศรัทธาแล้วแต่ไม่มีฝีมือในการช่างก็เอาปูนมาปั้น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 เป็นหัวหน้า หัวหน้าหรือหน่อไม้ใส่หรือมันนะ อันนี้คือ เอกนะครับ ถ้าไปดูเนี่ยที่สิงโตเราจะเห็นได้ชัด บางตัวเนี่ยเคยโด่งดังในอินเทอร์เน็ตนะ ครับ ผ่านตามกาลเวลานะครับ นาอีฟ นี่นาคนะครับนะ ไม่ใช่ไก่น้อยนะ อันนี้นาอีฟ ไม่มีความรู้ มีศรัทธาอย่างเดียว โทนนี่ค่อนข้างดีครับ สังเกตได้ หัวหน้านี่นาอีฟเลยนะครับ
ถ้าอยากเห็นน่ะไปเบิ่งช่องยูทูบเขาหน่อยเด้อ <laughs> เออ เขาน้อยเอาลงหั้นตลอด รุ่น 8 รุ่น 9 เขาน้อยลง จบข่าวในการทัศนศึกษาเลาะชมวัด <laughs> จบพิธี ขอลาไปก่อนท่านผู้ชม
พวกเขาจะเอาอัน ผมเมื่อก่อน
ฮะ เมื่อก่อนก็บ่ได้
เด้อ ขายอยู่เด้
ไม่ใช่เศรษฐี เจ้าสัว
โอ้โห มังกร เดี๋ยวออกไปโซนเลยเนาะ โซนบ่ได้ ลึกหลายมังกร มังกร มังกร คันออกได้คัก ไปโซนข้างนอกเนาะ เจ้ามังกร